ท่าน วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับที่ ขึ้นหัวข้อว่าอาการปวดหลังโรคฮิตของคนทุกวัย คำว่าฮิตของคนทุกวัยมันฟังดูแล้วตะขิดตะขวงใจนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าฟังเพลงฮิตเราชอบเราอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วโรคปวดหลังนั่นควรจะเป็นโรคที่ฮิตของคนทุกๆวัยนะครับอย่าไปฮิตกับมัน เราจะทำอย่างไรที่เราจะไม่ฮิตกับมันหรือเราไม่ติดมันเราไม่สนุกกับมันนะครับหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพยายามที่จะ มาไขข้อข้องใจแล้วก็จะพยายาม อธิบายให้ท่านทราบว่าทำไมมันถึงเป็นได้บ่อยใช้คำว่าเป็นได้บ่อยและเป็นได้มากอย่างที่ ท่านผู้กล่าวเปิดเมื่อกี้ว่า 80% ของประชากรจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลัง แล้วในตลอดชีวิตของคนเราไม่มีใครที่ไม่เคยปวดหลัง นะครับเพียงแต่ว่าปวดหลังนั้น หายหรือไม่ ปวดหลังนั้น ทำอย่างไรถึงหาย ปวดหลังนั้นต้องพบแพทย์หรือไม่ หรือปวดหลังนั้นพบแพทย์ก็ไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดหลังเนี่ยก็เป็นปัญหากันมากเป็นปัญหาทั้งในเด็กเป็นปัญหาทั้งคนที่วัยทำงานและเป็นปัญหาทั้งผู้ที่สูงอายุ ยิ่งในสหรัฐอเมริกาก็จะมีปัญหามากเกี่ยวกับพวก ทำงานแล้วจะต้องหยุด จากการทำงานหรือเปลี่ยนงาน เป็นจำนวนมากนะครับที่ว่าเป็นปัญหาทางสังคมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก่อนที่จะเราไปพูดถึงเรื่องปวดหลังเรารู้จักโครงสร้างของกระดูกสันหลังกันสักเล็กน้อยนะครับดูที่ภาพนะครับว่าในกระดูกสันหลังเนี่ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปยืนข้างล่างเลยแล้วกันนะครับจะได้ที่ ขอดูภาพแล้วกันจะได้ไม่ต้องดูหน้านะครับ ตัวอันนี้เป็นภาพของตัวกระดูกสันหลังที่เรามองจากด้านหน้านะครับมองจากด้านข้าง มองจากด้านหลัง กระดูกสันหลังของเราทั้งหมดที่กระดูกต้นคอจะมี7ข้อนะครับ มันหมอจะบอกว่าโดยทั่วไปกันแล้ว C 1 2 3 4 6 7นะครับมีกระดูกต้นคอ7ข้อกระดูกระดับทรวงอก12ข้อ กระดูกระดับเอวมี5ข้อ กระดูกกระเบนเหน็บ ประกอบด้วยกระดูกที่เล็กๆเชื่อมประสานกันอีก5ข้อนะครับแล้วก็เป็นกระดูกก้นกบอีก เพราะฉะนั้น ในกระดูกสันหลังเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเห็นว่าเป็นปล้องปล้องปล้องมนุษย์เราก็เป็นสัตว์เป็นปล้องนี่เองนะครับแต่ระหว่างข้อเนี่ยก็จะมีหมอนรองกระดูกสันหลัง เข้ามาเกี่ยวข้อง ดูนะครับดูภาพด้านข้าง ดูภาพตรงหน้าเนี่ยตัวตั้งตรงดีนะครับแต่ดูภาพด้านข้างจะมีความโค้งของกระดูกสันหลังเกิดขึ้น ด้านกระดูกต้นคอจะโค้งนะครับเรียกว่าด้านโค้งไปทางหน้านะครับหรือว่าเป็นด้านถ้ำเนี่ยคือ บุ๋มเนี่ยอยู่ด้านหลังเรานะครับส่วนทรวงอกก็จะโค้งลักษณะนี้กลับว่าเอวก็จะโค้งกลับอีกทีนึง น้ำหนักตัวเราเนี่ยนะครับจากวัดจากคอลงมาจะวิ่งตรงลงมาอย่างนี้เพราะนั้นจะออกอยู่ต่อหน้ากว่ากระดูกสันหลังเพราะนั้นเวลาเราแก่ขึ้นมากระดูกหลังมันก็จะทรุดตัวไปเราก็จะ ค่อมไปเรื่อยๆดูด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นข้อแต่ละปล้องละปล้องก็จะมีข้อที่เกี่ยวกัน ทั้งมนุษย์ที่เป็นสัตว์สองเท้าทั้งสัตว์ที่เป็นสัตว์สี่เท้า รูปโครงกระดูกสันหลังจะเหมือนกัน นะครับจะเหมือนกัน แล้วการดีไซน์ของการออกแบบนะครับของกระดูกสันหลัง ยังเหมาะสำหรับที่เป็นสัตว์สองเท้าสี่เท้าเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นมันจะมีข้อที่ด้านหลังนี่เกี่ยวกันอยู่ ตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเป็นตัวที่ช่วยยึดต่อระหว่างกระดูกสันหลังเท่านั้น เพราะนั้นเมื่อมนุษย์เราพัฒนามาเป็นกระดูกสันหลังตั้งตรงหมอนรองกระดูกสันหลังก็เลยเป็นหน้าที่รับน้ำหนัก เต็มที่เลย นะครับรับน้ำหนักเต็มที่เลยเพราะนั้น มันปัญหาก็เกิดขึ้นในตัวที่หมอนรองกระดูกสันหลังเป็นตัวเริ่มต้น นะครับแล้วเนื่องจากว่าความโค้งของกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกสันหลังก็จะรับน้ำหนักมาก ส่วนข้อของกระดูกสันหลังเอง ฟังให้ดีนะครับมีข้อกับหมอนรองกระดูกสันหลังแตกต่างกันนะครับส่วนข้อของกระดูกสันหลังที่อยู่ด้านหลัง เองจะรับเป็นเรียกว่าแรงเชียร์หรือแรงเคลื่อนในรับน้ำหนักนี้มากกว่านะครับและรับแรงกดน้อยมากนะครับไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แล้วกระดูกต้นคอเองนะครับเวลาที่เราหมุนหน้าหมุนตาหันซ้ายหันขวาจะอยู่ที่กะโหลกศีรษะกับกระดูกต้นคอข้อที่1ที่2เป็นส่วนใหญ่ การก้มการเงยกระดูกต้นคอระดับอันที่ตั้งแต่อันที่2ถึงที่7มีประมาณ 50% ของอันที่1ที่2กับกระดูกกะโหลกศีรษะเท่านั้นนะครับเวลาก้มเงยอะไรต่างๆส่วนกระดูกสันหลังระดับทรวงอก ร่างกายออกแบบมาสำหรับหมุนเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา นะครับการก้มการเงยจะถูกบังคับด้วยกระดูกซี่โครง นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราก้มเงยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กระดูกซี่โครงนะครับเพราะซี่โครงแต่ที่กระดูกสันหลังส่วนทรวงอกเพราะว่าซี่โครงมันจะค้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่แก่ๆมันจะทรุดกระดูกซี่โครงจะไปกดกับกระดูกเชิงกรานมันจะเจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาคนแก่ก็จะเจ็บเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบริหาร ในการหมุนเราไม่ควรจะไปหมุนที่สะเอวเพราะกระดูกที่สะเอวร่างกายออกแบบมาสำหรับการก้มการเงยเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครไปบริหารที่บิดที่สะเอวเรายืนปุ๊บบิดสะเอวสะดือหมุนเลยโดยที่สะโพกไม่หมุนด้วย ก็จะมีปัญหาเรื่องการปวดหลังที่สะเอวเพราะว่า ตัวข้อที่สะเอวไม่ได้ออกแบบมาสำหรับในการหมุนตัว นั่นการที่เวลาที่ใครไปเบี่ยงตัวในลักษณะนี้ที่ไปบิดที่สะเอวก็จะเกิดปัญหา หรือพวกที่ไปเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟต่างๆที่ไม่บิดสะโพกตามก็จะมีปัญหาเรื่องปวดหลังตามมาหรือพวกที่ตีวงสวิงไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการบริหารผมเห็นผมนี่อึดอัดใจเหลือเกินเวลารายการโทรทัศน์ต่างๆไม่เห็น นักที่สอนผู้การออกกำลังกายต่างๆไหนไปบิดไปอะไรไม่รู้จักข้อไม่ศึกษาเรื่องข้อแล้วไปอธิบายกันผิดก็ทำให้เกิดการโรคปวดหลังเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเวลาที่สมัยยุครัฐบาลก่อนๆที่ถูกไล่ออกต่างประเทศไปนั้น ก็จะมีการออกกำลังกายที่กันโอ้โหยกใหญ่เลยยกใหญ่เลยนะครับก็เป็นสิ่งดีแต่ปรากฏไม่แยกตามวัยแยกตามอายุ วันรุ่งขึ้นงานผมก็หนักเลยนะครับเอาเงินมาให้ผมมาให้โรงพยาบาลกันยกใหญ่เลยเพราะโรงพยาบาลรุ่งขึ้นเจ็บทั้งหมด เพราะว่าการออกกำลังกายก็จะเป็นช่วงแต่ละอายุแต่ละจะแตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้น ในกระดูกต้นคอเองกระดูกที่จะเสื่อม หมอนที่จะเสื่อมก็มักจะเป็นข้อที่เขาเรียก C5 C6 C6 C7 เป็นส่วนใหญ่ ทรวงอกจะไม่ค่อยมีปัญหาทรวงอกมักจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับพวกเป็นวัณโรคหรือติดเชื้อหรือเป็นมะเร็งที่กระดูกมักจะไปกระดูกที่ระดับทรวงอกมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของกระดูกหลังเสื่อมหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน ตรงนี้มันเป็นตัวส่วนที่รับน้ำหนักมากที่สุด เป็นโค้งนะครับรับน้ำหนักแล้วโค้งแล้วรับน้ำหนักด้วยเพราะฉะนั้นสเอลข้อที่ 4 ที่ 5 ที่ 5 กับกระดูกกระเบนเนี่ยที่5โดย S1 เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ ส่วน เวลาอุบัติเหตุ รถชนเลยตกจากที่สูงเลยมักกระดูกหักก็คือรอยต่อระหว่างกระดูกทรวงอกกับสเอลเพราะกระดูกทรวงอกไอ้กระดูกสันหลังส่วนทรวงอกมีกระดูกซี่โครงช่วยรับอยู่ส่วนสเอลมันไม่มีอะไรมีกล้ามเนื้อมันเป็นจุดหมุนอย่างดีที่สุดก็เวลาใครตกจากที่สูงต่างๆมักจะมีปัญหาเรื่องกระดูกหักในส่วนกลางนี้ก็คือรอยต่อระหว่างทรวงอกกับ กระดูกเซลล์นะครับอันนี้เป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้างให้รู้คร่าวๆก่อนแล้วก่อนที่จะไปถึงนั้นเพราะเราไม่รู้จักโครงสร้างเราก็ไม่รู้จักตัวเราเองเราไม่รู้จักตัวเราเองว่าเรามีอะไรอยู่ในกระดูกสันหลังนะครับ กระดูกต้นคอมี7ข้อใช่ไหมครับจำได้นะครับ กระดูกต้นคอมี7ข้อกระดูกสันหลังในส่วนทรวงอก12ข้อกระดูกสันหลังส่วนเอว5ข้อกระดูกกระเบนเหน็บมัน5อันเชื่อมเป็นแผ่นเดียวนะครับเวลาที่เราดูกระเบนเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักละกระเบนเหน็บ ครับ